สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับเรอัลมาดริดใน uefa champions ลีกโดยวันนี้แมนซีส่งเอเดสันลงมาแทนออเตกาเพราะออเตกาไม่ได้เลย จังหวะนี้ไม่ได้เลย แล้วก็มีแบ็กสองข้างมีกวาดิโอแล้วก็อาคารจี้กอง หลังสองคนมี รูเบนดิอาสกับอาเก้นะ ส่วนกองกลางใช้เป็นจอห์นสโตนแบร์นาโด แล้วก็เควินเดอบรอยน์ปีกสองข้างมีซาวินโยแล้วก็แจ็คกีลิตส่วนหน้าเป้าใช้ Erling Haaland ส่วนของเรอัลมาดริดกองหลังยกแผงไม่มีเลยนะ ก็เป็นผลดีกับแมนซีแต่เกมเป็นไงมาฟังกันเถอะ เริ่มเกมมานะแมนซีก็โดนบุกใส่บุกใส่ตั้งเกมไม่ค่อยได้ แต่ดีวันนี้ที่เล่นไม่ค่อยโลกนะ ภายใน สิบ นาทีแรกหรือครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่โลก พยายามต่อบอลช้าๆแบบว่าดึงจังหวะแบบรู้ว่าตัวเองส่งไม่ค่อยตรงก็ดึงจังหวะเงี้ยก็ทำได้ดีเลยนะสิบนาทีแรกก็มีเอ็มบัปเป้หลุดไปนะก็ติดเอเดสันอะไรเงี้ยมี วินิหลุดก็ล้ำหน้าไปเกือบโดนหลายลูกแล้วนะมีวินิเปิดให้เป้ยิงแล้วก็ติดเซฟและจังหวะคุกคิกในโกมีเมนดี้ยิงก็ยังติดอาเก้นะแบบจ่อๆแต่ก็ติดอาเก้ทำได้ดีมากวินิก็มีหลุดมาอีกแต่อาเก้ก็รับจบเหมือนกันนะจังหวะนี้อาเก้คือแบบ สุดอะวันนี้และต่อมานาทีที่สิบสี่แมนซีก็ได้สวนว่างานแล้วก็เป็นซาวินโยแต่ก็ยิงข้ามคานไว้ไม่ได้อะไรและนาทีที่สิบแปดอาฮาแลนด์นะเล่น กับแจ็คกิลิตฮาแลนด์ส่งให้แจ็คกิลิตก็วิ่งขึ้นไปแจ็คกิลิตก็กระดกบอลข้ามกวาดิโอมาจากไหนไม่รู้เอา อกพักบอลให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเป็นหนึ่งต่อศูนย์นำและสิบแปดนาทีนำแล้วแต่มานาทีที่ยี่สิบเจ็ดแจ็คกิลิตก็ไปเจ็บซะแล้วฟอร์มกำลังดีๆเลยเล่นนัดสองนัดกำลังดีเลยแต่ก็เจ็บไปนะก็อด อดเล่นต่อวันเนี้ยที่แพ้สำรองทั้งนั้นโฟเดนก็ลงมาแทนกิลิตนะแล้วก็โฟเดนไปเล่นขวาซามโยโยกมาซ้ายแล้วก็มีจังหวะที่โฟเดนได้ยิงแบบเกือบเสียบสามเหลี่ยมแล้วแต่กูตัวมันกระโดดกระโดดแบบปัดได้ก็ยังไม่เป็นประตูที่สองก่อนหมดครึ่งแรกสี่สิบห้าบวกสามเอ็มบัปเป้โล่งๆจ่อๆโดนแน่โดนแน่ยิงข้ามคานไป ก็เสียวนะจังหวะนั้นแบบเกือบไปแล้วเริ่มครึ่งหลังนะก็อาคารจี้ที่เล่นดีๆครึ่งแรกก็มีอาการเจ็บนะแบบเจ็บอะเจ็บขาอะนั่นแหละก็เลยเป๊ปเลยส่งมหาเทพอันโหดเหี้ยมที่ไม่มีใครในทีมอื่นที่จะไม่สามารถผ่านเขาได้เพราะผ่านเขาได้ทุกคนนั่นก็คือลิโก้ลุยส์นาทีที่ห้าสิบสองเลยวินี้ต้องมาเจอกับกองหลังมหาเทพอันหัวฟูคนนี้ก็คือลิโก้ลุยส์ก็ชากผ่านไปง่ายๆแล้วก็ยิงติดเซฟก็ไม่มีอะไรจนมานาทีห้าสิบเก้าแมนซีโดนลูกฟรีคิกนะตรงปากหน้าประตูเลยยิงเข้าไปเลยก็ติดบล็อกกำแพงก็ยกเข้าไปมีเอ็มบัปเป้อยู่ตรงนั้นไงและกองหลังอ่ะไปยืนห้อยอ่ะแบบแบบมันห่างกันมากอ่ะแล้วแบบเอ็มบัปเป้ตรงนั้นเดี่ยวๆแล้วก็วอลเล่กระโดดวอลเล่ยิงสวยๆเข้าไปนะก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง โหดจริงมีทั้งจูดวินี่เอ็มบัปเป้คือโหดเหี้ยมอ่ะต่อมาก็มีเปิดจากข้างสนามมาเลียนมาถึงจูดและแล้วคนที่ประกบจูดมันก็คือใครล่ะลิโก้ไงลิโก้ประกบจูดแต่ว่าจูดทิ้งห่างลิโก้แล้วก็ยิงจ่อๆแต่ก็เอเดสันก็ยังเซฟไม่ได้วันนี้ถ้าไม่มีเอเดสันแบบเป็นออเตก้าอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะจะเป็นไงแต่เอเดสันก็เซฟเยอะอยู่นะวันนี้ในนาทีที่เจ็ดสิบหกฟิลโฟเดนเครื่องติดเครื่องร้อนเลยกำลังเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษเจอเซบายอสวิ่งมาเข่าใส่ก็ได้ได้จุดโทษไปนะก็เป็นฮาแลนด์นะฮาแลนด์ก็ได้ยิงเข้าเสาแรกไปอย่างสวยงามไม่มีข้อผิดพลาดฮาแลนด์วันนี้เสียวเหมือนกันนะมันชอบยิงข้ามคานยิงติดเสานำอยู่แล้ว สองหนึ่ง เปลี่ยนบอยออกซาวินโยออกเอากุนโดกันลงมามามุดก็ลงมาเหมือนกันนะแต่ฝั่งเรอัลมาดริดส่งดีอาร์ตมาบราฮิมดีอาร์ตเด็กเก่าแมนซีลงมาก็ยิงทีมเก่าได้เลยทุกคนนะที่ใครเจอแมนซีเด็กเก่ายิงได้หมดพาเมอร์โรเจอร์ดีดีแลบยังไม่ยิงนี่บราฮิมดีอาร์ตโดนกับทุกคนแล้วจะจบเวลาเสมอนะเสมอนะพอรับได้นะแบบคิดไว้ว่าจะโดนแบบ ห้าหนึ่ง เหมือนตอนเจออาร์เซนอลนะแต่ว่าเสมอโอเคจะจบเกมอยู่แล้วบวกแค่สามนาทีแบบสามนาทีนั่นแหละก็โควาซิชที่ลงมาก็ดูอิทอีกคนก็นั่นแหละจูดก็เตะเข้าไปแบบง่ายๆเลยก็เป็นสองต่อสามแพ้ท้ายแมตช์อีกแล้วทำไมเป๊ปแบบไม่เอากูซนอฟลงไม่เข้าใจนะหลังเกมกันนะวันนี้ทุกคนก็ทำได้ดีมากนะในครึ่งแรกคือเกมรับดูแน่นมากกว่าที่เคยเพราะว่าเกมอื่นๆที่โดนก็คือกองหลังรั่วแต่วันนี้ก็รั่วแหละแต่เขายิงไม่คมเองเรอัลมาดริดเป้เป้ก็ยิงทิ้งยิงขว้างเกินนะวันนี้ก็โชคดีของแมนซีไปส่วนแมนซีบุกกองหน้าเราบุกแบบก็ได้ลุ้นประตูนะ ก็เพราะว่าเขาไม่มีกองหลังอย่างลูดิเกอร์หรือมิลิเตาหรือ คาวาคาวอะไรเงี้ยผมเห็น line up มาดริดตอนแรกก็งงเลยเฮ้ยในกองหลังวะแล้วก็เป็นอย่างนั้นนั่นก็เป็นบาเวเด้เล่นแบ็คแล้วก็มีเทียวมานี่ปะนั่นแหละแล้วก็อาเซนซิโอ คามาเวนก้าเนี่ย ก็เล่นหลังคือวันนี้แมนซีตอบบอลกันดี แบบดีมากเหมือนกันเหมือนปีที่แล้วแล้วนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เร่งจังหวะขนาดนั้นในช่วงครึ่งแรกก็ส่งกันไปส่งมารอช่องเปิดและมาดริดไม่บีบได้ก็ยิ่งแบบเข้าทางแมนซีเล่นง่ายเลยถ้าเรอัลมาดริดบีบบีบบีบเหมือนอาร์เซนอลบีบอะแมนซีไม่น่ารอดแน่เพราะว่ากลางรับวันนี้มีจอห์นสโตนถ้าโดนบีบเขาก็โลกเหมือนกันนะนั่นแหละก็วันนี้เขาก็ไม่ เรอัลมาดริดก็ไม่ได้บีบนะก็ทำให้แมนซีเล่นง่ายแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาแบบดีเลยแล้วคนคุมจังหวะอย่างจอห์นสโตนก็คือทำอะไรแบบส่งยกก็ได้เปิดข้ามไปก็ได้ได้หมดเลยจอห์นสโตนคือวันนี้ดีมากทำน่าจะเล่นดีสุดแล้วมั้งของจอห์นสโตนนะและกองหลังก็ยังมีแบบรูเบนดิอาสคอยคุมจังหวะเนี่ยถ้าไม่มีรูเบนดิอาสอาคานจี้ อาเก้ก็คือบ่อเลยอะแต่มีดีอาร์มาคอยคุมกองหลังให้นะแล้วก็มีเอเดสันคอยคุมปากประตูอีกก็ทำให้ไม่เสียประตูเยอะนะภายในวันนี้จนมาถึงครึ่งหลังนั่นแหละที่อาคานจี้เจ็บนั่นแหละตัวเปลี่ยนเกมเลยนิโก้ลูอิสลงมาทำไมมกราเนี่ยทำไมไม่ซื้อแบ็คขวามารู้อยู่แล้วว่าต้องเอาลิโก้ลงที่ฟอร์มไม่ดีแล้วก็นูเนสที่ไม่ใช่ตำแหน่งเขาเอาไปลงทำไมไม่ซื้อแบ็คขวามามีคูซานอฟลงเล่นได้ทำไมไม่ให้เขาเล่นวิกตอร์ฮีทเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป๊ปก็จะใช้แต่ตัวเก่าๆนะแบบกุนโดกันลงมาทำไมแบบไม่รู้เขาเซ็นสัญญาอะไรกับกุนโดกันไว้แล้วเป๊ปแบบว่าให้สัญญาแล้วบอกให้ลงทุกนัดอะไรเงี้ยเป๊ปก็เลยต้องส่งกุนโดกันลงทุกนัดในท้ายเวลาถึงจะลงมาฟิตกับใครแต่เขาสามสิบสี่แล้วกำลังมันไม่พอสำหรับวัยรุ่นเดอะบอยต้องออกเพราะว่าเพราะวิ่งมาทั้งเกมแล้วไงนิโก้กอนซาเลสก็ไม่น่าได้ลงเพราะว่าน่าจะเจ็บนะน่าจะยังไม่หายถ้าหายวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นไง นัดหน้าก็ต้องไปดูที่เบอร์ ดับเบิลยู ว่านิโก้กอนซาเลสจะได้ลงหรือเปล่าเพราะนัดที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปแต่เล่นดีมากนิโก้มีจังหวะยกไปให้ใครนั่นแหละจำไม่ได้แล้วก็ยิงติดเซฟอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้เลยนิโก้กอนซาเลสมาพูดถึงครึ่งหลังครึ่งหลังก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเลยเหมือนเล่นแบบเดิมเลยที่หุบปีกสองข้างเอ้ยหุบแบ็กสองข้างเข้ามาก็คือ invert นั่นแหละ หุบแบ็กสองข้างเข้ามาและทำให้ขึ้นเกมยากขึ้นไม่รู้ทำทำไมหุบมาแล้วก็สั่งฝั่งขวาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครึ่งหลังแบบดีอาร์จะส่งให้ ฝั่งขวานะมันควรมีลิโก้อยู่หรือเปล่าแต่ลิโก้ไม่อยู่ลิโก้ขึ้นไปกลางตรงหน้าเลยแบบใกล้ๆฮาแลนด์ขึ้นไปทำไมขนาดนั้นแล้วใครต้องลงมาเอาบอลก็มีโฟเดนกับเดอะบอยอะลงมารับบอลจากรูเบนเดียตลอดแล้วพอส่งมันขึ้นยากส่งไปทางนั้นกวาดิโอก็หุบเข้ามาก็เล่นง่ายหน่อยนะแต่ว่าเขาก็ประกบติดแน่นทางนั้นน่ะก็คือจะเล่นทางนั้นแต่ทางเดียวมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องเปลี่ยนมาเล่นฝั่งขวาบ้างใช่ป่ะแต่มันขึ้นไม่ได้ฝั่งขวาลิโก้เป็นไรไม่รู้แบบขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยแล้วพอส่งติดตรงนั้นแหละที่เป็นพื้นที่ว่างของเรอัลมาดริดและเป็นที่ว่างของวินิคือแค่มีตัวประกบวินิมันก็ผ่านไปได้แล้วแต่นี่ไม่มีตัวประกบวินิเลยก็ยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่ก็เข้าแผนของอันเช่แล้วแบบว่ารู้เลยว่าเป๊ปเล่นแบบนี้เขาต้องบุกริมเส้นเปิดเข้าในซึ่งก็โดนลูกแบบนั้นบ่อยๆนะแบบริมเส้นเปิดเข้าในริมเส้นเปิดเข้าในกองกลางเรามีจอห์นสโตนไงวันนี้มันก็เลยบุกกลางยากนิดหน่อยแต่ก็ดีแล้วภายในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังไม่ได้เลยเล่นเหมือนนัดก่อนๆเลยความมั่นใจหายไปหมดโดนยิงลูกโง่ๆเสมอ สองสอง พอรับได้มันแพ้เลย ในบ้านนะไปเจอเบอร์ W ที่เบอร์ W ก็น่าจะไม่รอดน่าจะตกรอบแล้วนะแมนซีส่วน เอฟ เอ ครับน่าจะได้ไปต่อเพราะเจอ เจอทีมโหดอะดิพีเมาพีมัดอะไรนะชนะลิเวอร์พูลนะทีมนั้นน่ะ ก็ต้องดูแล้วเป็นยังไงว่าในเกมเราต่อนั้นก็ฮาแลนด์มีโอกาสเขาจบได้วันนี้เขาทำได้ดียอดเยี่ยมเดอะบอยก็ทำได้ดียอดเยี่ยม ซาวินโยวันนี้ลงมารับบ่อยมากทำได้ดี วันนี้เขาไม่ได้เด่นเกมรุก วันนี้ซาวินโยเขาเด่นเกมรับใช้ได้เลย ดูว่านัดต่อไปจะเป็นยังไง ผมฟันแล้วแหละว่ายูฟ่านัดต่อไปก็คือ เราน่าจะแพ้ตกรอบแล้วล่ะ ต้องลุ้น top four แล้วก็ เอฟ เอ ครับนะว่าจะได้หรือเปล่า หัวร้อนจริงเมื่อคืนน่ะ แต่ไม่เป็นไร ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ เจอกัน